เปิด NBT ภาคใต้ เปิดสาระบันเทิงสำหรับคนใต้ เปิดทุกเหตุการณ์ ทันทุกข่าวสารในภาคใต้ เปิดเวทีบอกเล่าเรื่องราวตามประสาคนบ้านเรา เปิดทุกมุมมอง หลากเสน่ห์วิถีท้องถิ่น ทุกวันตั้งแต่ตี 5 ถึงเที่ยงคืน ทีวีดิจิตอล กดเลข 11 NBT ภาคใต้ สร้างคุณภาพชีวิต ใกล้ชิดประชาชน
3 วิธีหลีกเลี่ยงจากฝุ่น PM 2.5 1. สวมแมสกันฝุ่นก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง 2. เช็คค่าฝุ่นผ่านแอปพลิเคชัน Air4 ไทยก่อนออกจากบ้าน 3. เลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในขณะเกิดภาวะฝุ่น PM 2.5 ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช
เราคนไทย ภาคภูมิใจในชาติไทย ร่วมเทิดไท้สถาบันพระมหากษัตริย์ ศูนย์รวมจิตใจ คนไทยทั้งชาติ
ทุกครั้งที่ใช้อินเทอร์เน็ตหรือสื่อออนไลน์ให้สงสัยไว้ก่อน
สงสัยอะไรพี่ สงสัยเรื่องชาวบ้านเหรอ
สงสัยว่าข้อมูลจริงหรือเปล่า ข้อมูลมาจากไหน สงสัยว่าถูกต้องไหม ถ้าเผยแพร่ไปจะไม่ทำให้ตัวเองหรือใครเดือดร้อน
โอเคค่ะพี่ สงสัยก็ได้ค่ะ
เยาวชนไทยเปิดรับวิเคราะห์เข้าใจสื่อ และใช้ประโยชน์อย่างสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการใต้สันติสุขค่ะรายการที่จะนำพาซึ่งความสันติสุขมาสู่พื้นที่บ้านเราและการขับเคลื่อนร่วมกันค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเราพูดถึงการสร้างสันติสุขแน่นอนว่ามือข้างเดียวเราไม่สามารถสร้างสันติสุขได้แต่ถ้ามือหลายๆข้างมาจับรวมกันเดินหน้าไปด้วยกันสามารถสร้างสันติสุขได้อย่างยั่งยืนค่ะวันนี้เราจะพูดถึงการสร้างสันติสุขในพื้นที่ด้วยการขับเคลื่อนนโยบายอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะซึ่งที่นี่ค่ะอำเภอกรงปีนังนะคะเขาสามารถทำให้เราได้เห็นว่ามิติของการขับเคลื่อนเดินหน้าไปด้วยกันจับมือไปพร้อมๆกันสามารถสร้างสรรค์สันติสุขได้ในทุกมิติค่ะวันนี้เราก็เลยได้รับเชิญนะคะท่านนายอำเภอกรงปีนังแล้วก็ผู้ร่วมรายการของเราอีกท่านหนึ่งมาร่วมรายการกับเราค่ะตอนนี้เรานั่งอยู่กับท่านนายอำเภออภิชาติศรีสุวรรณค่ะนั่งอยู่กับเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับส่วนได้ส่วนเสียแล้วก็ผลประโยชน์จากการขับเคลื่อนนะคะนโยบายนี้นั่นก็คือคุณอัสอารีกจิค่ะซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นนักจัดการงานทั่วไปอบต.กรงปีนังนั่นเองสวัสดีค่ะค่ะแน่นอนว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงว่าการขับเคลื่อนอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขที่จะสร้างสุขให้กับเราในอำเภอกรงปีนังได้อย่างไรเรามีเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะว่าเขาได้รับความสุขจากนโยบายนี้อย่างไรเป็นอย่างไรไปติดตามรับชมกันค่ะ
นะคะ
ครับผมเดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับมาให้กำลังใจนะเราต้องสู้กันไปนะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ถ้ามีอะไรที่จะต้องการให้ทางนะครับภาครัฐช่วยเหลือก็บอกมานะครับผมจะได้ไปนะครับคุยกับทางทีมงานนะครับหน่วยงานต่างๆภาคส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าบางทีพอเราใช้ชีวิตไปแล้วเราอาจจะมีความต้องการอะไรเพิ่มเติมก็บอกมานะครับ
ค่ะ
ครับหายไวๆนะครับเป็นกำลังใจนะครับสู้ๆครับ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
Rasa baik anu ni pegawai kaji MIZ dah.
Rasa ramai.
Rasa ramai. Suka hati lah.
Mujur tak, mujur tak?
Mujur tak?
Mujur lah.
Mujur.
Lepas ni nak pergi mari pula dah.
Boleh nak pergi mari hari. Banyak kasih sini.
Palau.
Terima kasih deh.
Ramai. Ramai, ramai, ramai. Sedih hati ku pilih.
ค่ะและนี่ก็คือเสียงของพี่น้องประชาชนเมื่อสักกี้ปฏิบอกว่ามาที่บ้านบ่อยๆนะมาทานข้าวที่บ้านวันนี้รู้สึกดีใจมากนายอำเภอได้เห็นอย่างนี้เอาความรู้สึกก่อนพอเราได้เห็นรอยยิ้มเราได้สัมผัสเราได้จับมือพูดคุยกันรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับผม นะครับก็ ความรู้สึกของการได้ ได้ช่วยเหลือนะครับ เรามองว่านะครับการเข้าไปช่วยเหลือของทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ
ให้กับผู้ที่เขาได้รับความเดือดร้อนหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาเรียกร้องอะไรกับเรา แต่เราเข้าไปหาเขาโดยตรงเนี่ยผมว่า พอเห็นรอยยิ้มกับสิ่งที่เขานะครับแสดงออกมานะครับ
ค่ะ
รู้สึกว่าตื้นตันใจมากเลยนะครับ เพราะว่า
อืม
สิ่งที่เราไปเติมเต็มให้เขานะครับ อาจจะไม่เยอะมาก แต่มันก็เป็นความสุขที่เขาได้รับ มันก็เป็นแนวทางที่เรานะครับ ในการทำงานก็ต้องการสร้างสุขให้กับทุกๆคนอยู่แล้วครับ
ค่ะมุมมองของท่านล่ะคะถ้าเราพูดเรามักจะพูดคำว่าสันติสุขสันติสุขในมุมมองของท่านท่านคิดว่าในมุมมองของท่านสันติสุขมันคืออะไรคะ
ในมุมมองของผมนะครับคำว่าสันติสุขในพื้นที่จริงๆนะครับผมว่าก็คือ
ค่ะ
การอยู่ร่วมกันนะครับอยู่ร่วมกันด้วยการที่เราดำรงชีวิตหรือว่าดำเนินกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้นะครับอย่างมีความสุขนะครับโดยเฉพาะนะครับในเรื่องของการ ร่วมกันช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในการช่วยกันแก้ปัญหานะครับช่วยกันแก้ปัญหาช่วยกันสร้างให้ทุกคนมีรอยยิ้มในพื้นที่
ค่ะ
นะครับเพราะว่า โดยภาวะของเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะทำให้ทุกคนนะครับมีทั้ง ความทุกข์ในเรื่องของ ตัวเอง ทุกข์ในเรื่องของสภาวะโดยรอบนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเรานะครับเข้าไปเติมเต็มหรือว่าเข้าไปช่วยกันแก้นะครับแก้ในสิ่งที่มันเป็นปัญหาของเขานะครับ มันก็จะเป็นการสร้างสุขนะครับสร้างสุขตรงนี้สุขที่เห็นรอยยิ้มนะครับพอเห็นรอยยิ้มแล้วก็ เห็นการแสดงออกที่เขานะครับรู้สึกว่า ตอบรับการมีส่วนร่วมทุกอย่างนะครับผมว่านี่คือสันติสุขที่เราจะต้องร่วมกันเดินขับเคลื่อนในพื้นที่นะครับเพราะว่าถ้า เราเข้าถึงเราเข้าหากันนะครับเราเข้าไป ช่วยกันดำเนินการนะครับร่วมมือกันทุกอย่างนะครับ มีรอยยิ้มซึ่งกันและกันนะครับมีเสียงหัวเราะซึ่งกันและกันอันนี้คือ
ค่ะ
สันติสุขในมุมมองของผมครับ
ค่ะในมุมมองของคุณอัสอารีล่ะคะคิดว่าสันติสุขในฐานะที่เราอยู่ในพื้นที่สันติสุขคืออะไรคะ
ครับ ขออนุญาตนะครับก็ต้องอธิบายอย่างนี้นะครับว่า สันติสุขนะครับถ้าในความหมายของคำว่าที่เราเป็นมุสลิมอิสลามนะครับอิสลามมันเป็นศาสนาแห่งสันตินะครับผมนะครับทุกวันที่เราเจอกันนะครับเราจะพูดคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมนะครับหรือสลามเนี่ยครับก็มันขอความสันติจงมีแด่ท่านนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็ในมุมมองของผมนะฮะสันติสุขที่แท้จริงก็คือการที่เรานะครับใช้ชีวิตนะครับใช้ชีวิตอยู่ในสังคมนะครับในสังคมพาหุวัฒนธรรมในสังคมที่ ถึงแม้ว่ากงปีนังครับจะเป็นสังคมจะเป็นตำบลที่ว่าเป็นในเรื่องของ คนในพื้นที่อาจจะเป็นเรียกว่ามุสลิม 100% นะครับ
ค่ะ
แต่เรายังมีคือคนทำงานที่เป็นข้าราชการเอ่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนะครับปกครองครับก็มีพี่น้องต่างศาสนิกมาแต่เราอยู่ได้ครับอยู่ได้อย่างสันติสุขนะครับผม
อืม
และอย่างหนึ่งคืออีกมุมมองนึงก็คือ สันติสุขที่แท้จริงก็คือ เราทำอะไรต่างๆครับผมโดยที่ว่าไม่ต้องหวาดระแวงนะครับทำอะไรต่างๆอย่างมีความสุขทำมาหากินเอ่ยนะครับหรือออกไปใช้ชีวิตนะครับผมนะครับ
ค่ะ
ก็ เจอกันพบปะกันนะครับอย่างที่นายอำเภอบอกครับยิ้มให้กันนะครับมีเสียงหัวเราะให้กันนะครับผมไม่ได้หวาดระแวงซึ่งกันและกันนะครับนั่นแหละคือความสันติสุขนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะสันติสุขทั้งความหมายทั้งสองท่านแล้วก็เราได้เห็นผลตอบรับที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นเสียงสะท้อนของพี่น้องประชาชนทั้งรอยยิ้มน้ำตาการพูดคุยกันการชวนเหมือนคนที่อยู่ที่บ้านเลยมากินข้าวที่บ้านสิมาบ่อยๆนะเมื่อสักครู่นี้เราเห็นทุกคนเห็นก็อยากเกิดความประทับใจในภาพการพูดคุยทีนี้อยากจะให้ท่านนายอำเภอได้พูดถึงว่าโครงการของที่เราจะขับเคลื่อนแน่นอนว่าเรามีโครงการหลักที่จะมีการขับเคลื่อนและก็มีโมเดลย่อยเพื่อให้การขับเคลื่อนตอบโจทย์พื้นที่หนึ่งในนั้นนั่นก็คือโครงการใหญ่โครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยากจะให้ท่านนายอำเภอขยายความหน่อยค่ะว่าโครงการนี้เป็นโครงการใหญ่อย่างไรและมีโมเดลย่อยในนั้นอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
คือ การบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับนี่คือแกนหลักของนะครับ
ค่ะ
กระทรวงมหาดไทยเลยนะครับโดยผู้บังคับบัญชาทุกระดับนะครับก็เน้นย้ำในเรื่องการขับเคลื่อนการดำเนินการในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับคำว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุขในการขับเคลื่อนที่เราจะต้องเข้าไปดำเนินการเมื่อเขานะครับเมื่อเขามีทุกข์นะครับหรือว่าสิ่งที่เราเข้าไปนะครับไปพบเจอสิ่งที่เป็นทุกข์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับเราก็ต้องไปแก้ไขปัญหา
ค่ะ
นะครับเพื่อสร้างความสุขก็คือบำรุงสุขอันนี้คือแกนหลักของการทำงานของมหาดไทยเลยนะครับแล้วก็ การที่จะต้อง เข้าไปดำเนินการตรงนี้นะครับมันก็ต้อง เป็นการเข้าไปสัมผัสนะครับสัมผัสจริงๆนะครับว่าทุกข์ที่เขาได้รับคืออะไรนะครับ เราลงไปหาข้อมูลเราลงไปพบปะเราลงไป สัมผัสกับทุกข์ที่เขาได้รับอยู่นะครับเราก็จะต้องมาคิดนะครับคิดเพื่อจะแก้ให้มันได้สุขของเขานะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราทำตรงนี้นะครับก็คือทำแก้ปัญหาของเขาที่เขาพบเจออยู่นะครับ ให้เขาได้รับการแก้ไขนะครับเขาก็จะมีความสุขนี่คือแกนหลักของการทำงานใน
ค่ะ
นะครับในพื้นที่ของข้าราชการของกระทรวงมหาดไทยอยู่แล้วนะครับทุกระดับนะครับทั้งผู้บังคับบัญชาระดับสูงตั้งแต่ท่านนะครับท่านนายกท่านรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับท่านปลัดกระทรวงท่านมาถึงระดับ
ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็เน้นย้ำในเรื่องของการแก้ไขปัญหา
อืม
โดยใช้แนวทางการบำบัดทุกข์บำรุงสุขอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
มาต่อเนื่องถึงการดำเนินการของอำเภอนะครับ อำเภอก็คือเป็นกลไกที่เข้าสัมผัสกับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในระดับพื้นที่ รากหญ้าอยู่แล้วนะครับ เราก็จะมีนะครับกลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยนะครับอาสาสมัครต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับ
ค่ะ
ที่จะเข้าไปนะครับ ดูแลตรงนี้นะครับในการช่วยกันนะครับ แก้ไขปัญหาในเรื่องของความทุกข์ของพี่น้องประชาชนที่ได้รับนะครับ อันไหนที่เราสามารถดำเนินการได้เลยนะครับ เราก็จะมาบูรณาการกันแก้ได้เลยนะครับ อันไหนที่มันเกินศักยภาพในพื้นที่นะครับ เราก็จะต้องมา วางแผนร่วมกันเพื่อนะครับหาช่องทางที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้เขานะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางการทำงานนะครับของพื้นที่มาถึง แนวนโยบายของอำเภอกงปีนังนะครับคำว่า
ค่ะ
Senang Hati di กงปีนังนะครับก็โดยความหมายก็บอกตามโจทย์อยู่แล้วนะครับว่าเราทำยังไงให้เขาสุขใจนะครับคำว่าทำยังไงให้สุขใจก็คือ
ค่ะ
ก็เหมือนที่บอกนะครับก็คือการ คลายทุกข์ของเขานะครับถ้าเขามีทุกข์นะครับ
ค่ะ
เราไปคลายทุกข์ให้เขานั่นคือสุขใจนะครับ Senang Hati di กงปีนังก็เป็นกรอบในการทำงานของทุกภาคส่วนที่ ช่วยกันแก้ปัญหาในพื้นที่อำเภอกงปีนังนะครับเพราะว่างานคำว่า
ค่ะ
Senang Hati di กงปีนังเป็นงานที่เรามองว่าทุกภาคส่วนที่เข้าจะมาดำเนินการในพื้นที่อำเภอนะครับ ใช้ แนวคิดเหมือนกันนะครับ ว่าทำยังไงให้เขาสุขใจนะครับ
ค่ะ
สุขใจก็คือคนกงปีนังสุขใจนะครับหน่วยงานที่เข้ามาดำเนินการทุกภาคส่วนนะครับ
อือฮึ
ไม่ว่า จะเป็นส่วนราชการไหนนะครับ เข้ามาดำเนินการนะครับ เรามีแนวทางว่าเราทำไงกันนะครับคลายทุกข์
อือฮึ
นะครับคลายทุกข์แล้วก็สร้างความสุขให้เขานะครับ ทุกหน่วยงานมีกลไกหลักมีแนวทางแนวนโยบายของตัวเองอยู่แล้วครับ ที่จะเข้าไปแก้ปัญหาของทุกคนได้
อือฮึ
นะครับ เพราะว่าเหมือนกับ
ค่ะ
ปัญหาความทุกข์ร้อนของแต่ละส่วนมันจะไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ ค่ะ
มันก็ต้องใช้ความร่วมมือตรงนี้นะครับแล้วก็
อือฮึ
การขับเคลื่อนของอำเภอกงปีนังที่ผ่านมานะครับ ผมก็มองว่าเรานะครับเห็นภาพว่า งานใครนะครับ ทุกข์ของคนนี้เรื่องของใครนะครับ ส่วนราชการที่อยู่ในพื้นที่หรือว่า ส่วนที่อยู่ นอกพื้นที่นะครับ หรือว่าองค์กรภาคประชาชนนะเข้ามาช่วยกันบูรณาการช่วยกันสนับสนุนแก้ไขปัญหาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเป็นการร่วมกันสร้างสุขนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นแนวทางหลักในการดำเนินการครับ
ค่ะ ค่ะแสดงว่าในเรื่องของการสร้างสุขก็คือโมเดลเล็กๆย่อยๆที่อยู่ในโครงการหลักโครงการใหญ่ก็คืออำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนั่นก็คือโมเดลเสเนหตีดีกรมปีนังเราเริ่มต้นเห็นท่าน นายอำเภอก็ได้มีการทั้งพบปะประชุมพูดคุยลงพื้นที่คือภาพครบทุกมิติจริงๆเพื่อให้ได้มาซึ่งปัญหาที่เราต้องแก้ไข เมื่อเรามีปัญหาแล้วก็แก้ไขแน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ส่วนได้ส่วนเสียจากการดำเนินการโครงการเสเนหตีดีกรมปีนังอยากจะให้น้องได้พูดสักหน่อยค่ะว่าเดิมทีเนี่ยพื้นที่เรามีปัญหาอะไรแล้วเราได้รับการแก้ไขอย่างไรกับโครงการหรือโมเดลเสเนหตีดีกรมปีนังค่ะ
ครับ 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 ก็ขอเกริ่นในพื้นที่ของหมู่บ้านผมนะครับอยู่เป็นเขาเรียกว่าหมู่8บ้านละบุกรงปีนังอะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมี ประชากรประมาณ 1,300 กว่าคนนะครับทีนี้ถ้าเป็นครัวเรือนก็ประมาณ 250 กว่าหลังคาเรือนนะครับผมนะครับเดิมทีนะครับปัญหาอย่างเดียวนะครับในหมู่บ้านผมนะครับมีน้ำล้อมรอบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีทั้งแม่น้ำหลักของแม่น้ำปัตตานีที่อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ส่วนคือจะเป็นหมู่บ้าน ก็คือจะเป็นเชิงภูเขาครับเชิงภูเขานะครับจะมีเขามีลำธารมีต่างๆนะครับ
ค่ะ
ก็คือปัญหาคือแต่มีน้ำล้อมรอบนะครับแต่ปัญหาคือยังขาดแคลนเรื่องน้ำนะครับเรื่องน้ำนะครับ
ค่ะ
ถ้ามองไปย้อนหลังไปเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับผมนะครับประปาหมู่บ้านเคยมีครั้งหนึ่งแต่เป็นประปาภูเขาตอนนั้นนะครับประปาภูเขาก็คือจะ เป็นเอาน้ำจากลำธารนะครับต้นน้ำนะครับต้นน้ำบนภูเขานะครับมาระบายลงมาในบ่อในบ่อที่เป็น
ค่ะ
ที่เก็บน้ำครับแล้วก็แจกจ่ายน้ำอีกทีหนึ่งนะครับถ้าช่วงฤดูฝนนะครับหรือฝนเยอะๆนะครับผมน้ำจะไม่ขาดแคลนเลยครับ
ค่ะ อือฮึ
แต่ใช้ได้เฉพาะในครัวเรือนนะครับ
ค่ะ
ทางผู้ใหญ่ทางฝ่ายปกครองทางผู้ใหญ่ครับก็แจ้งว่าใช้ได้เฉพาะในครัวเรือนนะครับก็ใช้ได้ครับแต่ยังไม่ทั่วถึงมากนักณตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
พอฝนทิ้งฤดูหน่อยครับ แล้งอะไรต่างๆครับผมนะครับ น้ำตรงนั้นก็จะขาดไปก็จะได้ใช้แค่ช่วงเวลาอย่างเช่น
อือฮึ
2 ทุ่มอย่างเงี้ยครับทางผู้ใหญ่ก็จะประกาศในไมค์ประชาสัมพันธ์หมู่บ้านนะว่า 2 ทุ่มจะปิดน้ำนะคืนนี้นะครับเราก็ต้องกักตุนน้ำไว้อย่างเงี้ยครับผมนะครับ
ค่ะ อือฮึ
บ้านไหนที่มีบ่อก็สามารถที่จะดูดน้ำจากบ่อมาใช้ได้นะครับผม
ค่ะ
แต่ยังมีบางบ้านนะครับที่ไม่มีบ่อไม่มีอะไรครับก็ต้องพึ่งแค่น้ำประปาหมู่บ้านอันนี้ครับ
ค่ะ
พอ มาอยู่ช่วง หลังครับผู้ใหญ่ครับเขาทุกวันศุกร์นะฮะอย่างที่ทราบกันดีทุกวันศุกร์เวลาจะประชาสัมพันธ์นะฮะชื่อจะไปเป็นวันที่ชาวบ้านจะไปรวมตัวที่มัสยิดเพื่อละหมาดวันศุกร์แต่พอหลังจากละหมาดหรือเนี่ยครับผู้ใหญ่ก็จะประชาสัมพันธ์ว่าเนี่ยครับมันมีโครงการของอำเภอนะครับก็คือ องค์การใหญ่คือบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับผมก็คือชื่อโครงการคือเสน่หาตีดีกงปีนังสุขใจกงปีนัง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยถามว่าพวกเราเนี่ยอยากจะให้โครงการเนี่ยครับมาช่วยอะไรนะครับผม
อือฮึ
มาต่อเติมอะไรตรงนี้ครับก็ชาวบ้านก็เรื่องเดียวเลยครับเรื่อง
ค่ะ
น้ำครับทีนี้ผู้ใหญ่ก็น่าจะไปเสนอทางอำเภอครับ ตามภาษาชาวบ้านก็จะทางอำเภอนะครับทางอำเภอเอยอะไรเอยนะครับ ก็เลย น่าจะทางปลัดทางนายอำเภอตอนนั้นลงพื้นที่น่าจะลงพื้นที่ไปดูครับว่าเอามันมีอยู่แล้วทีนี้ มันมีอยู่จุดหนึ่งเป็นฝายอยู่แล้วคือสร้างมาประมาณถ้าผมจำไม่ผิดนะครับประมาณ30กว่าปีแล้วครับเป็นฝายคอนกรีตแต่มันด้วยความที่ว่าระยะเวลาอะไรเองครับมันทำให้ทรุดลงเลยครับ
ค่ะ
ก็เลย มีริเริ่มไอเดียคือไปโครงการเสน่หาดีกรุงเปนังครับก็คือไปทำฝายตรงนั้นนะครับ ขึ้นมาใหม่และพอทำฝายเสร็จแล้วครับ ทางนี้ก็เลยบอกว่างั้นต่อน้ำประปาตรงจากตรงนี้เลยนะครับต่อน้ำประปาตรงจากตรงนี้เลยลงหมู่บ้านคือต่อตรงเลยครับไม่ต้องลงบ่อพักเลยครับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อตรงลงมาเลยครับก็กลายเป็นว่า น้ำตรงนั้นนะครับจากฝายได้กระจายสู่หมู่บ้าน
อือฮึ
ทีนี้ครับเมื่อก่อน น้ำประปานะครับใช้ได้ก็คือใช้ได้ทั่วถึง
ค่ะ
ตอนนี้คือใช้ได้ถึงกระทั่งหมู่7นะครับและบางส่วนสามารถแจกจ่ายไปถึงฝั่งของบ้านนางสตาครับที่ตรงว่าหมู่8ก็มันเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอกงปีนังกับอำเภอบันนังสตา
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
นะครับบางบ้านของที่อยู่ในเขตบันนังสตาก็ได้รับประโยชน์จากตรงนี้ด้วยครับ
ค่ะ
แล้ว ยังไม่พอนะครับในพื้นที่ของหมู่บ้านผมนะครับส่วนใหญ่ทำอาชีพเป็นเกษตรนะครับก็คือปลูกยางกับทุเรียนนะครับแล้วก็มีในเรื่องของพืชไร่บ้างครับผมปลูกผักปลูกอะไรครับ
ค่ะ
ได้ประโยชน์จากตรงนั้นด้วยครับจากเมื่อก่อนคือน้ำก็คือไว้ใช้อย่างเดียวนะครับใครจะปลูกอะไรต่างๆคือต้องหาทางเอาน้ำมาเองครับผมคือเราจะห้ามเลยเพราะว่าถ้าเอาน้ำจากตรงนั้นมาใช้ด้วยคือจะแจกที่ครัวเรือนไม่พอใช้ทีนี้ก็เลยได้รับประโยชน์จากตรงนั้นด้วยคือ
ค่ะ อืม
น้ำมันเยอะนะครับมันเยอะแม้กระทั่งหน้าแล้งหน้าอะไรต่างๆน้ำก็ไม่เคยขาดแค่ช่วงเดียวเมื่อปีที่แล้วคือมันแล้งหนักจริงๆนะครับแล้งหนักจริงแต่ว่าไม่ถึงกับขาดถึงขนาดไม่มีน้ำใช้นะครับแค่
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ปิดในช่วงตอนกลางคืนเหมือนเดิมแต่มันเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับผมนะครับก็พอหลังจากหน้าแล้งนั้นพ้นไปถึงปัจจุบันเนี่ยครับผมก็มีน้ำให้ใช้ตลอดนะครับ
อือฮึ
แล้วมันดีตรงที่ว่า บางบ้านเมื่อก่อนนะครับจนแบบ น้ำตรงนี้ทำเป็นน้ำสำรองก็คือประปา
ค่ะ
เป็นร้านสำรองหลักๆก็คือสูบจากบ่อ
อา
จนบางบ้านตอนนี้คือหลักน้ำประปาบ่อไว้สำรอง
ค่ะ อือฮึ
และมันจะช่วยในเรื่องของการประหยัดค่าไฟลงด้วยในการสูบน้ำนะครับผม
อ๋อ ในหนึ่งเรื่องที่เราแก้ไขปัญหาค่ะท่านนายอำเภอทางนี้บอกว่าเขามีความทุกข์เรื่องน้ำ
ใช่ครับผม เรื่องน้ำครับ
ครับ
คือตอนน้ำมีก็มีเยอะพอขาดก็คือขาดไปเลยไม่สามารถเอา
ขาดไปเลย
ครับ
น้ำจากไหนใช้ได้ทีนี้พอเขาได้รับการแก้ไขแน่นอนว่าเราเห็นรอยยิ้มของเขาวันนี้นะคะท่านนายอำเภอคะ
ใช่
ครับผม
ถามน้องกันเลยว่าความรู้สึกจากทุกวันนั้นวันนี้เราได้รับการแก้ไขรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ถามว่า ก็มันพอเรามีน้ำใช้นะครับพอมีน้ำใช้อย่างที่บอกว่าน้ำมันปัจจัยหลักนะครับผมบางทีคือไฟดับวันหนึ่งเรายังอยู่ได้เนาะแต่ว่าถ้าวันหนึ่งไม่มีน้ำไม่ใช้เลยครับโอ้เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
<laughs> อยู่ไม่ได้ครับ
อือฮึ
ก็พอได้รับการแก้ไขอย่างนี้ครับชาวบ้านอะไรตอบเสียงเดียวกันนะครับตอนนี้คือเจอหน้ากันกับทางผู้ใหญ่ทางอบต.อะไรต่างๆก็จะไม่คุยเรื่องนี้ละนะครับผมไม่คุยแล้วจะคุยเรื่องอื่นแล้วเพราะว่าในหมู่บ้านผมหลักๆเลยเรื่องน้ำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็เลยทำให้ ทั้งหมู่บ้านก็คือ ก็คือ happy จากเรื่องนี้ครับมีความสุข
อือฮึค่ะท่านนายอำเภอค่ะ
จากโครงการนี้ครับ
สเนหตีดีคุมปีนังกับโครงการหลักโครงการใหญ่คือโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขวันนี้เราได้ยินเสียงเขาเราได้เห็นรอยยิ้มเขาเป็นยังไงคะในฐานะที่เราเป็นผู้แบบดำเนินนโยบายแล้วลงพื้นที่ไปด้วยไปขับเคลื่อนไปพร้อมๆเขารู้สึกยังไงบ้างคะ
นะครับนี่คือเป็นกำลังใจที่ดีนะครับของผู้ปฏิบัติงานนะครับในทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเพราะว่าการที่เราได้ยินเสียงของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
มีเสียงขอบคุณนะครับมีรอยยิ้มให้
อืม
นะครับ มีการดำรงชีวิตที่ดีขึ้นนะครับคุณภาพชีวิตเขาได้รับการแก้ไขนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่
ค่ะ
หน่วยงานนะครับที่เข้ามาดำเนินการนะครับรู้สึก สุขใจยิ่งกว่านะครับจริงๆนะครับสุขใจยิ่งกว่านะครับในการที่เป็นผู้ให้นะครับเราจะรู้สึกว่านะครับเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
เหมือนกับเราอะไรนะ คือถ้าเรามองในองค์รวมใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
คนเป็นผู้ให้นะครับ
อือฮึ
โดยไม่หวังผลตอบแทนอยู่แล้วนะครับแต่พอเราเห็นเขานะครับยิ้มออกมา ในวันนี้นะครับพร้อมกับเสียงของพี่น้องประชาชนนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนที่เราทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขจริงๆครับ
ค่ะอีกหนึ่งมิติที่เราแก้ไขก็คือว่าแก้ไขเรื่องน้ำเรียบร้อยแล้วอีกส่วนหนึ่งคือเรายังมีการส่งเสริมเรื่องของอาชีพการมีงานทำอยากจะให้ท่านนายอำเภอพูดมุมมองเรื่องของมิติการส่งเสริมอาชีพการมีงานทำในพื้นที่หน่อยค่ะ
ครับผมในส่วนของการส่งเสริมเรื่องอาชีพนะครับกับเรื่องการมีงานทำนะครับเพราะว่า คนในพื้นที่จริงๆนะครับเราต้องเข้าใจนะครับบริบทว่าคนในพื้นที่ของเรา ไม่มีความต้องการที่จะเคลื่อนย้ายถิ่นที่อยู่มากนะครับ จะอาศัยอยู่ในพื้นที่ในละแวก พื้นที่ใกล้เคียงกันเราก็ต้องมาส่งเสริมตามที่เขามีบริบทอยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อเพิ่มทักษะในเรื่องของฝีมือของเขาในด้านต่างๆนะครับซึ่งอำเภอก็ได้นะครับได้มีการฝึกอบรมโดยหน่วยงานที่มีความรู้นะครับมีวิทยากรด้านนี้นะครับไปฝึกอบรมในเรื่องของการตัดเย็บเสื้อผ้านะครับในเรื่องของการทำขนมในพื้นที่นะครับให้กับ
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่เขามีความประสงค์ด้านนี้นะครับเพราะว่า สิ่งที่เป็นอาชีพ ในลักษณะนี้นะครับสามารถ
ค่ะ
ทำในพื้นที่ได้นะครับไม่ต้อง ย้ายถิ่นที่อยู่ไปอยู่ที่อื่นนะครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมิติเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงค่ะว่าเราสร้างความเข้มแข็งด้วยพลังของพี่น้องประชาชนแล้วก็การบูรณาการทำงานร่วมกันมิติเรื่องของความปลอดภัยในพื้นที่เราดูแลกันยังไงบ้างคะ
นะครับในมิติของความปลอดภัยนะครับของพื้นที่นะครับก็
ค่ะ
ใช้รูปแบบกลไกนะครับของผู้นำในพื้นที่นะครับสร้างความเข้าใจนะครับเพราะว่าเรากลไกหลักของกระทรวงมหาดไทยก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในพื้นที่เรามีทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านมีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมีชรบนะครับมีผู้นำศาสนานะครับเป็นกลไกที่จะขับเคลื่อนในการสร้างความเข้าใจช่วยกันดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่นะครับถ้า
ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนนะครับช่วยกันขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างความเข้าใจนะครับการช่วยกันดูแลพื้นที่นะครับการสร้างความปลอดภัยในพื้นที่ทุกคนก็สุขใจกับความปลอดภัยที่เกิดขึ้นจากคนในพื้นที่เองครับ
ค่ะถามน้องอาซาลีค่ะพูดถึงเรื่องของโครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสามารถเติมเต็มสันติสุขในพื้นที่ได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อย่างที่ได้บอกไปครับผมว่าพอ
ค่ะ
ปัญหานะครับปัญหาของลูกบ้านนะครับผมนะครับนายอำเภอก็เปรียบเสมือนพ่อบ้านนะครับพ่อบ้านใหญ่นะครับผม ทีนี้นะครับพอ คงอะไรที่ทุกข์ของประชาชนนะครับแล้วหน่วยงานรัฐอย่างเงี้ยครับผมเข้าไปแก้ไขได้นะครับเติมเต็มได้นะครับผม นะครับมันก็ทำให้มีความสุขนะครับก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะนำพาสู่ความสันติสุขได้นะครับผม
ค่ะท่านนายอำเภอค่ะแผนในอนาคตล่ะคะกับโครงการนี้ทั้งโมเดลสเนหตีทั้งโครงการอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขในพื้นที่เราแผนจะไปในทิศทางไหนคะ
นะครับแผนที่จะดำเนินการนะครับต่อไปนะครับก็คือการมุ่งแสวง
ค่ะ อืม
หาทุกข์ของคนในพื้นที่ให้มากที่สุดนะครับเพื่อเราจะไปแก้ให้เขาสุขใจได้มากที่สุดนะครับตอนนี้ก็ได้วางกรอบแนวทางว่าให้ทุกภาคส่วนนะครับไปนะครับลงพื้นที่ไปหาข้อมูลนะครับข้อมูลพื้นที่เพราะว่าบางส่วนเราต้องเข้าใจว่าเขาจะสะท้อนขึ้นมาโดยตัวเขาเองไม่ได้เราต้องเข้าไปหาเราต้องไปพบนะครับต้องไป
ค่ะ
เจาะในพื้นที่จริงๆนะครับก็ได้มอบแนวทางว่าให้ทุกภาคส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้องขับเคลื่อนนะครับทั้งระดับหมู่บ้านเลยนะไปแสวงหามาครับ ทุกข์ของเขานะครับเรามาประมวลแล้วเราจะแก้ยังไงนะครับใช้รูปแบบยังไงแก้ให้เขามีความสุขนะครับนี่คือแนวทางหลักว่าตอนนี้นะครับเราต้องช่วยกันหา นะครับไม่ต้องรอให้เขามาบอกนะครับเราต้องไปหาเองนะครับเพราะว่าทุกข์ของเขาคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็เข้าไปเติมสุขให้เขาให้มากที่สุดครับนี่ครับ
ค่ะค่ะให้น้องอาซารีได้พูดเชิญชวนพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะว่าการจะสร้างสุขร่วมกันในพื้นที่เราควรทำอย่างไรสั้นๆค่ะ
ครับ ก็อยากให้นะครับ ทุกคนนะครับผมนะครับก็คือ อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับผมนะครับก็มีปัญหามีทุกข์อะไรต่างๆนะครับผมนะครับ
ให้เราร่วมกันใช่ไหมคะ
ให้เราร่วมกันนะครับร่วมกันแก้ปัญหาครับอย่าเก็บทุกข์ไว้คนเดียวนะครับผมนะครับก็อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ครับไม่มีทุกข์เมื่อไหร่ครับให้ ก็คือ
บอกคนใกล้ตัวหน่วยงานภาครัฐ
บอกคนใกล้ตัวนะครับ หน่วยงานภาครัฐนะครับผมนะครับแน่นอนว่านะครับบางทีเราไม่สามารถที่จะแก้ไขด้วยตนเองได้นะครับผม
<laughs> ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับ
ท่านนายอำเภอค่ะฝากทิ้งท้ายเรื่องของการเชิญชวนสร้างสันติสุขไปภายใต้นโยบายอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขค่ะ
นะครับก็ฝากนะครับทุกๆพื้นที่ทุกๆท่านเลยนะครับว่าถ้ามีปัญหายังไงนะครับในพื้นที่นะครับเรื่องที่เรามีความทุกข์อยู่นะครับบอกคนนะครับที่อยู่ข้างนะครับที่จะมีส่วนร่วมโดยเฉพาะกลไกในพื้นที่ก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับผมว่า แนวทางการดำเนินการตรงนี้นะครับ ทุกอย่างนะครับภาครัฐพร้อมให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วครับให้บอกนะครับบอกว่าเรามีทุกเรื่องไหนนะครับจะได้มาคิดช่วยกันแก้นะครับสร้างสุขจริงๆนะครับอำเภอบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะครับเป็นการดำเนินงานที่เราจะนะครับต้องเข้าไปช่วยเหลืออยู่แล้วนะครับยังไงก็ฝากนะครับทุกพื้นที่เลยนะครับถ้ามีปัญหายังไงนะครับหาคนใกล้ตัวที่อยู่ในพื้นที่นะครับโดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแจ้งเลยครับแจ้งทุกนะครับแล้วก็ทุกอำเภอก็ต้องมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการสร้างสุขอยู่แล้วครับแน่นอนครับนี่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านทางนายอำเภอนะคะน้องอาซารีนะคะมาพูดคุยกับเราค่ะกับรายการใต้สันติสุขของเรานะคะครั้งหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะเราจะพูดถึงการขับเคลื่อนที่ร่วมกันสร้างสันติสุขอย่างไรติดตามได้ในรายการใต้สันติสุขค่ะวันนี้ดิฉันทีมงานรวมไปถึงผู้ร่วมรายการต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ